สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกันเช้านี้นะครับ วันที่เก้าพฤษภาคมเนาะ วันนี้เข้าไปส่องดูที่ ลานองค์ปู่ปริจิตรนาคราชนะครับ ไปดู YouTube ต่างๆ ที่อยู่นาลุงพล วันนี้ก็ลุงพลป้าแตนแล้วก็บรรดายูทูบเบอร์ ยกโขยงกันไปที่บ้านของ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับชื่อป้ายุพินแล้วก็ลุงเต่านะครับ ซึ่งที่บ้านของป้ายุพินมีกิจกรรมคือการทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ เมื่อวานก็ ป้ายุพินก็ได้ว่าจ้างนางรำเนาะไปรำถวายสักการะองค์ปู่ปริจิตร ร่วมร้อยชีวิตเลยนะ เยอะมากเลยอ่ะ ก็เพื่อเป็นการสักการะองค์ปู่แล้วก็เป็นการ ทำบุญเนาะ ขึ้นบ้านใหม่ของบ้านตนเองเนาะ เดี๋ยวนี้นะครับ บริเวณที่ดินแถวแถว ลานองค์ปู่ ปาริจิตของเราเนี่ย เริ่มจะมีคนมาสร้างบ้านกันแล้วนะ อย่างป้ายุพินนี่ก็ มาสร้างยังเห็นอีกหลายหลังเลยนะมีรีสอร์ทด้วย เริ่มจะเป็นชุมชนขึ้นมาแล้วครับ ตั้งแต่ลุงพลมาอยู่ที่เนี่ย ทำให้เริ่มมีชุมชนเริ่มมีคนเข้ามาสร้างบ้าน อนาคต เห็นเห็นเลยเป็นหมู่บ้านนะ ตรงนี้เป็นหมู่บ้าน ลุงพลป้าแตนนำความเจริญมาสู่ บริเวณที่ดินแถวแถว ลานองค์ปู่นะบริเวณแถวแถวนี้จะมีราคาที่ดินแพงขึ้น ในอนาคต ตอนนี้ก็ของพี่เน่ง งานละสองแสนเห็นไหม อีกไม่นานนะ ถ้าว่า ลุงพลดังขึ้นมาอีกรอบนะ มี เอฟ ซี หรือว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะๆนะ ผมว่าบริเวณแถวๆนี้ที่ดินแถวๆนี้ จะแพงขึ้นมาเป็นอีกเท่าตัวเลย <laughs> มันเป็นไปได้นะครับเพราะว่าที่ลานองค์ปู่นี่มันจะมีกิจกรรมต่างๆเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนไง มีความเป็นไปได้สูงเลย วันนี้ลุงพลป้าแตนและก็กลุ่มยูทูบเบอร์ไปร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนาะ งานบุญงานกุศลเพราะว่าป้ายุพินกับลุงเต่านี่ก็ได้เชิญ ลุงป้ามาร่วมงาน ขึ้นบ้านใหม่ของตนเองเนาะ วันนี้จะขอพูดเรื่องสัพเพเหระเนาะ ในโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้นะ เรื่องร้อนแรงฮอตฮอต คงหนีไม่พ้นโน้ตอุดมแต้พานิชเนาะโน้ตอุดมนี่เขาได้เล่า ชีวิตส่วนตัวของเขาอะ เขาบอกว่าเขาไปทำตัวคือเขาเห็นดาราเนาะกลุ่มดารานักแสดงต่างๆนี่ ไปสร้างภาพ คือว่าไปทำแบบอยากอยู่แบบพอเพียงอ่ะ <laughs> ใช้ชีวิตแบบพอเพียงไปทำจริงๆแล้วทำไม่ได้ไงโน้ตเองก็ไปทำเหมือนกันนะโน้ต โน้ตเล่ามานะว่าเขาก็เห่อตามเขาว่าไปใช้ชีวิตแบบพอเพียง ไปทำจริงๆแล้วมันทำไม่ได้ไง เขาทำไม่ได้ คนที่จะไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้าเนี่ยมันต้องมีอาชีพ ของตนเองดั้งเดิมนะคนไม่เคยทำจะจะทำไม่ได้จะอยู่ไม่ได้หรอก โน้ตเขาเล่าเรื่องประสบการณ์ของตนเองแต่ก็มีพวกเต่าล้านปีอะ ไปงาบ แล้วก็ออกมาด่าสารพัดออกสื่อมาด่าโน้ตอุดมหาว่าโน้ตอุดมนี่หมิ่นสถาบันอย่างงู้นอย่างนี้ ผู้เฒ่าทั้งหลายนี่เงิบกันไปแถว <laughs> อ่าก็มีนักการเมืองด้วยนะ ที่หิวแสงแล้วก็ คือฟังไม่ได้สับจับไม่ได้ความอ่ะแล้วก็ไปด่าเขาเนี่ย พวกคนแก่ๆเนี่ย ชอบเอาความคิดของตนเองไปตัดสินเขาแล้ว คือว่ากลุ่มคนพวกนี้เขาไม่ได้ดู เดี่ยวไมโครโฟนต้นฉบับไงว่าโน้ตเขาพูดเรื่องอะไร แต่เขาไปดูคลิปที่ถูกตัดต่อไงเอาเป็นบางช่วงบางตอน เอาไปพูดนะ แล้วทำให้ไอ้คนที่ดูคนที่ว่าที่ชอบใช้ความคิดของตนเองอะไปตัดสินคนอื่นอะ ไปหลงผิด เข้าใจผิดหาว่าโน้ตนี่ไปหมิ่นสถาบัน เนี่ยคนพวกนี้ เขาไปดูคลิปตัดต่อไง เลยทำให้พวกนี้ทำให้คนกลุ่มนี้หลงเข้าใจผิด ไปด่าโน้ตกันไปแถวบางคนไปแจ้งหนึ่งหนึ่งสองก็มี <laughs> แล้วล่าสุดนี่กระแสตีกลับแล้วครับ นะ กลุ่มคนต่างๆนี่ คนที่เขารู้คนที่เขาดูความจริงไงว่า โน้ตนี่พูดเรื่องอะไรไง กระแสตีกลับเลย มาเข้าข้างฝั่งโน้ต ใช่ไหมทนายเดชาก็พูดชัดเจนเลย คนที่ด่าโน้ต แจ้ง หาว่าโน้ตนี่หมิ่นสถาบันนี่โน้ตอุดมนี่สามารถแจ้งความ ฟ้องกลับได้หมดเลยนะ ทำให้กลุ่มพวกผู้เฒ่า ที่ฟังไม่ได้สับจับไม่ได้ความเนี่ยพวกนักการเมืองที่ว่า ระดับนะแต่ว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย พวกนี้เขาฟังภาษาไทยไม่แตกหรือยังไงหรือว่าไม่ศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนว่าจริงไม่จริงจริงหรือไม่จริงนะเขารีบไปงับไปอะไร เงิบสิครับ โน้ตนี่ไม่ออกมาโต้แย้งหรือตอบโต้อะไรทั้งสิ้นเลยนะ โน้ตเขารู้ใช่ไหมระดับหัวสมองอย่างโน้ตอุดมนี่มันไม่ใช่ ขี้ไก่ <laughs> แต่คนที่ไปหลงผิด นะไปหลงผิดไปหลงด่าเขาอะคนกลุ่มนี้เขาไม่ได้ดูต้นฉบับเขาไปดูคลิปตัดต่อไงก็อย่างลุงพลของเราเนี่ยที่ถูกตัดคลิป เอาคลิปไปตัดต่อเสียรายไปสีนะเขาเอาบางช่วงบางตอนไปใส่กันนะเขาไม่ได้เอาทั้งฉบับไง ทำให้ผู้คนเกิดหลงผิด เข้าใจผิดเห็นไหม ทุกวันนี้เขามาด่าลุงพลเพราะอะไร เพราะว่ากลุ่มคนพวกเนี้ย ฟังไม่ได้ศัพท์จับไม่ได้ความเขาไปฟังคลิปที่ตัดต่อไงเขาไม่ได้ดูต้นฉบับเขาก็หลงเข้าใจผิดเขาก็ด่าเกลียดลุงพลทุกวันเนี่ย เนี่ยพวกนี้พวกเขาเรียกว่าอะไร พวกมืดบอดไงฟังไม่ได้ศัพท์จับไม่ได้ความแล้วเอากระเดียดไปด่าคนอื่น กล่าวหาใส่ร้ายคนอื่นแล้วเนี่ยคนพวกนี้มัน เขาไม่ศึกษาข้อมูลดีๆใช่ไหม เยอะนะคนประเภทนี้มีเยอะนะคนที่ใช้ ชอบใช้ความคิดของตนเองละแล้วไปตัดสินคนอื่นละทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็นต้นฉบับว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรเห็นไหม เขาไปดูคลิปตัดต่อ คลิปพวกนี้เยอะมากนะคน ที่ชอบเอาคลิปอื่นๆมาตัดต่อใส่ร้ายป้ายสีเขาเนี่ยนะ ให้เพียงแค่ว่าให้ได้ยอดวิวเยอะๆคนมาดูเยอะๆเนี่ยมันผลกระทบ ไปถึงคนที่ คุณเอาคลิปเขามาตัดต่อ อย่างลุงพลของเราเนี่ยที่โดนทุกวันเนี่ยเหมือนกันดูอย่างโน้ตอุดมเนี่ยก็โดนนะ มีพวกนั่นแหละ ครีเอเตอร์ต่างๆที่เห็นแก่เงินไง ไม่รู้จัก ผิดชอบชั่วดีอ่ะ ไปเอาคลิปเขามาตัดต่อทำให้ผู้คนหลงผิด นะ ทุกวันนี้นะถึงแม้ว่าลุงพลจะเงียบจะไม่พูดอะไรมากแล้วนะประกาศห้ามไม่อยากให้ใคร ทะเลาะกันนะแต่ว่าลุงพลก็ยังถูก ไอ้คนใส่หน้ากากด่าทออยู่ทุกวันใส่ใส่ร้ายอยู่ทุกวี่ทุกวันเลย <laughs> ไอ้คนใส่หน้ากากนะ อืมคนพวกนี้มันขุดไม่ขึ้นแล้วล่ะจิตใจเขาต่ำเนาะ เขาทำดีไม่ได้ทำดีไม่ได้แล้วล่ะ ทำดีไม่เป็นแล้ว จิตใจเขาต่ำปล่อยเขาไปเถอะเขาจะด่าว่าลุงพลยังไงลุงพลก็ไม่สนใจที่ พวกนี้ใส่ร้ายป้ายสีข่มขู่สารพัดในคลิป ของคนใส่หน้ากากอ่ะผมเข้าไปดูแล้วผมทุเรศเนี่ย <laughs> แต่ช่างเขาเถอะ มันเป็นกรรมของเขาเนาะเราอย่าไปใส่ใจ ใครทำอะไรเขาก็จะได้อย่างนั้นนะ เรามาเห็นลุงกับป้ากลุ่มบรรดายูทูบเบอร์ไปร่วมงานบุญงานกุศลนี่เราก็ดีใจแล้วเนาะ วันนี้ที่ลานองค์ปู่ก็คงไม่มีอะไรมากหรอก เช้าๆนี้ เดี๋ยวต้องใส่สายเข้าไปส่องดูอีกทีหนึ่งว่าเขามีอะไรกันนะแต่โซเชียลนี่โอ้ยถ้าคนไม่มีสตินะ ติดตามถ้าไม่มีสติตรึกตรองดีๆนะ หลงนะหลงประเด็นได้เลยนะบอกให้ มันต้องมีสติ อย่าฟังความข้างเดียวอย่าไปฟังอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนะมันต้องมีสติ รู้ดูเห็นแล้วฟังแล้ว คิดด้วยว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันจริงหรือไม่จริง บางทีมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะที่เราไปเห็นในคลิปในอะไรนะนะอันตรายนะครับเราต้องไตร่ตรองให้ดีๆก่อนที่จะเชื่ออะไรสักอย่าง